ยังให้นะผู้เนี้ย ให้แต่กูผู้เนี้ย โอ้ขอออกแล้วกล้าไปได้เพิ่นว่าผม แต่คนกล้าไปผู้ใด
โอ้กระจากกระจอกระ
จักเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นนั่น
ตาคักอย่างนี้เลยมองแต่ได้นี่ ถ้าปลาคุณก็จะมีกระดาษตัว แล้วรถไถเอามา เอาออกแล้ว
พี่น้องมันไปเฮ็ดนาร่วมกันแต่ละที่ละที่ไปซอยผู้นั้นซอยผู้นี้ ดำผู้นี้ทงนี้แล้วก็มา ดำซอยกันแต่ละทงไป คือบ่ได้จ้างหยัง โอ้มาก็หลายปีแล้วแต่พ่อแต่แม่เพิ่นมาก็แต่ที่นี่ก็มาก็ แต่ออกมาเฮ็ดเองแต่นั่นก็40นี่ก็40กว่าปีแล้วก็เฮ็ดมาตลอด
ก็คือบ่ได้จ้างเงิน ช่วยเป็นอันนั้นเลยมีแต่
บ่จ้ะ เอ้ยน้องเฮามีแต่ซอยกันกับมื้อนี้ก็ลกก้ามื้อหนึ่ง แล้วก็พากันมาดำเพราะว่าว่านนี่มันหญ้าหลาย ในส่วนหนึ่งเฮาบ่มีเวลา การดูแลเฮาหน่อย ทีนี้เฮา ดำไปนี่นี่มันมั่นใจกว่าหญ้าก็บ่มีการเฮาใส่ปุ๋ยใส่หยังบำรุงก็ง่าย